นักข่าวมาสัมภาษณ์ในวันนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องไป
ครึ่งก็รอไปก่อนนะครับนักข่าวรอก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ดังอยู่เล่นตัว รอแป๊บ <laughs> นักข่าวรอแป๊บนึงเดี๋ยวป้า เดี๋ยวจะให้ข่าวแซ่บๆรับรองเรตติ้งช่องคุณ กระฉูดกระฉูดแน่นอนวันนี้ใครมาสัมภาษณ์ผมก่อนรับรองผม ใส่ไข่ใส่สีให้เยอะๆคุณได้เรตติ้งสุดๆวันนี้นักข่าวทุกช่องได้เรตติ้งมาก ขึ้นข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ข้างล่างขึ้นโฆษณา <laughs> เลิศนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอยึดบทบาทขึ้นหน้าผมข้างล่างโฆษณาวิ่ง <laughs> ข้างล่างโฆษณาวิ่ง แบรนด์นั้นแบรนด์นี้เข้า เลิศชื่นชอบอะไรอย่างนี้ รวยทุกฝ่าย โอ้เพื่อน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 ในวงการก็ออกโพสต์กันสนุกสนานกัน เอามาคอมเมนต์นั่นนี่กัน ก็ว่ากันไป ข่าวไม่ดี ทำไมคิดว่าข่าวไม่ดี ถ้าเป็นข่าวที่มันไม่ได้ทำร้ายใครเนี่ยมันก็ดีหมดแหละเราไม่ได้ไป ฆ่าใครตาย เป็นแบบเดียวก็เป็นได้ โอ้ โท ปริญญาโท หากเธอรักฉัน มันเป็นข่าวที่เข้าทางเขา เข้าทางแบบใด ดูดูเธอทำ น่าเศร้าทำไม กลัวลูกล้อมีคนเมนว่ากลัวลูกล้อว่าพ่อลูกล้อที่โรงเรียน เรื่องนี้มันล้อไม่ได้หรอกคุณปัญหาพันแปดที่มันเกิดขึ้นมาหนักกว่าเรื่องนี้อีก อันเรื่อง ข่าวหลอกข่าวเรื่องนี่โอ้ย เป็นเรื่องปกติเขาเป็นคนมีชื่อเสียง ต้องเติบโตและเรียนรู้ ต้องเติบโตและเรียนรู้ นี่ดี เปิดวงนะครับเปิดวงก็8 ตุลามีขายบัตรออนไลน์ด้วยนะครับมีขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ด้วย ใครยังไม่ซื้อบัตรบ้างนั่งรออยู่นะครับคุณกี่โมง 3 ทุ่มครึ่งครับ มดขึ้นบ่หนึ่งมันก็บ่ขึ้นหน้าจอวะมดขึ้นบ่ มดมันขึ้นบ่นี่ ที่จะมาหลอกกัน เพิ่งขึ้น เข้ากันไหม8 ตุลาใกล้ถึงใกล้ๆวันถึงจะซื้อครับบอกผมฝากอุดหนุนบัตรออนไลน์ผมด้วยนะครับวันที่8 ตุลาคมนี้นะครับ เป็นของเล่น ไปงานวงการ ได้รับของราคาหอมสดชื่นมาก สวัสดีค่ะเกมน้อยสวัสดีเกใหญ่ครับ ชุดนอน ชุดนอนอะไรเหรอ อันนี้ชุดทำงาน ชุดนอนอยู่ไหนไม่ได้ใส่ชุดนอน ชุดทำงานนะนี่ ชุดทำงานไม่ชุดนอน ไม่ปักใจ ฉันไม่ใช่ค่ะ ที่จะมาหลอกกัน หลอกกัน ขึ้นกี่โมง 3 ทุ่มครึ่งครับ 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง อยากลองเพลงของเคยใช้ได้ว่า ลองก็น่าเพลงของแหวนขึ้นแรง อยากร้องเพลงของเคยใช้จังเลย เพราะมันไม่มีประโยชน์ เอาคืออันนี้บ่ได้